ใครทำธุรกิจเกี่ยวกับมูเตลูอยู่บ้างคะ อยากรู้ไหมคะทำธุรกิจเกี่ยวกับมูเตลูเนี่ยต้องทำการตลาดยังไงทำคอนเทนต์ยังไง ถ้าอยากรู้นะ ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ วันนี้เนี่ยน้ำตาลมีเคล็ดเคล็ดลับดีๆจากอาจารย์เกียรติมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไง ตามไปดูด้วยกันเลยค่ะ
สำหรับท่านนะครับที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อสายมูเตลูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวเนาะก็สามารถใช้เรื่องของมูเตลูได้นะครับ เรื่องของเครื่องรางของขลังของบูชาอะไรต่างๆ ก็ใช้สายมูเตลู วิธีการทำการตลาดออนไลน์วิธีการทำคอนเทนต์เนี่ยให้ใช้สี่หลักต่อไปนี้นะครับ เพื่อที่จะสร้างกระแสนะครับ อย่างแรกนะครับ สายความเชื่อเนี่ยท่านต้องมีผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ เช่นนะค้าขายก็สามารถขายได้ดีขึ้นนะ ในเรื่องของโชคลาภนะครับ ถูกหวยถูกเบอร์ถูกฉลากต่างๆนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยต่างๆ ต้องมีผลลัพธ์มาเป็นตัวเปิดประเด็นก่อนนะครับ เมื่อมีผลลัพธ์แล้วนะครับ ท่านก็นำเสนอในรูปแบบของต่อไปครับคือตำนาน storytelling ครับว่าในส่วนของเครื่องรางของท่านนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของท่านเนี่ยมันเป็นมาอะไรยังไง ก็เล่าเรื่องไปให้เกิดความน่าสนใจ เกิดความขลังมันมาแต่ยุคไหนยังไงใครทำพิธีต่างๆว่านไปนะครับ อันที่สามครับก็คือพิธีพิธีกรรมในการที่ปลุกเสกปลุกเสกที่ไหนยังไงพระเกจิท่านไหนเป็นคนปลุกเสกใครเป็นคนทำพิธีต่างๆ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับและสุดท้ายครับข้อสี่ก็คือวิธีการนะครับในการที่จะบูชาอ่าสมมติเราได้เครื่องรางของขลังแล้วเราจะบูชายังไงนะครับถวายอะไรบทสวดอะไรยังไงนะครับ เพียงแค่สี่ข้อนี้ครับถ้าท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับสายมูเตลูโอกาสที่จะทำให้สินค้าและบริการของท่านเนี่ยขายได้เพิ่มขึ้นมีอย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอหรือเป็นบทความลองนำสี่เทคนิคนี้ไปใช้ในเรื่องของการทำคอนเทนต์ทำการตลาดสำหรับสายมูเตลูดูนะครับ รับรองครับได้ผลแน่นอนครับ
ได้ความรู้จากอาจารย์เกียรติไปแล้ว อย่าลืมไปลองใช้กันดูนะคะ ได้ผลลัพธ์ยังไงก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ส่วนใครนะคะที่มีคำถามอยากจะสอบถามอาจารย์เกียรติเกี่ยวกับการทำธุรกิจการตลาดต่างๆ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ วิธีการในการทำการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ อย่าลืมติดตามช่องอาจารย์เกียรติรัตน์ไว้นะคะ และธุรกิจไหนที่อยากได้คอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์โดนๆแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ วิธีดูดเงินจากกระเป๋าลูกค้าด้วยวิชาคอนเทนต์ รับรองค่ะ โดนแน่นอนค่ะ